สวัสดีครับวันนี้เราจะพามาดูเสื้อสูบที่เราสั่งมานะครับผม เป็นมีโอ 125นะครับว่ามีอะไรแถมบ้างนะครับ ก็ แหวนลูกสูบครับ อันในก็มีประเก็นชุดบนนะครับผม ไม่มีโอริงฝาครอบนะครับ
เปลี่ยนผ้าเบรกจักบาท
ครับ แล้วก็
ผ้าเบรกหน้า
มีสลักลูกสูบนะครับผม
70 บาทค่ะ
แล้วก็ ซีล
เบรกหลังเด็ก
ก้านวาล์วยางดีนะครับผม
50 บาท
มี ตัวรัด ด้านปลายนะครับผม
หลังกับเปลี่ยนเนี่ย
ครับลูกสูบมีกิ๊บล็อก เรียบร้อยนะครับผมก็งาน ดีครับสวยงามครับผม น่าใช้ครับ ราคาก็ไม่แพงครับประมาณ600นะครับผม มีโอ 125นะครับจะใส่คันนี้นะครับผม